สวัสดีค่ะ วันนี้ Numfon จะพาทุกคนมาตกแต่งรูปภาพหน้าชัดหลังเบลอนะคะ โดยใช้แอปตัดต่อ lnshot นะคะ ทุกคนจะใครเคยทำแล้วบ้าง ใครยังไม่เคยทำก็สามารถดูคลิปนี้ของ Numfon ได้นะคะ วิธีการทำก็คือเราต้องมีรูปภาพแล้วก็ต้องมีแอป lnshot นะคะ ไปสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำตาม Numfon ได้เลยจ้า นี่คือหน้าตาของแอป InShot นะคะ ซึ่งเป็นแอปฟรีแต่จะมีโฆษณานิดนึงนะคะ เวลาเพื่อนๆตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะมีโฆษณาเด้งนะคะ หรือว่าเวลาเรากำลังตัดต่ออยู่ มันจะมีโฆษณาเด้งอยู่ในนั้นตลอดนะคะ วิธีการทำง่ายมากๆนะคะ ถ้าทุกคนไปดาวน์โหลดที่ Play Store มาแล้ว เราก็เข้าไปที่ lnshot เลย ถ้าเราเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราไปเลือกที่รูปภาพนะคะ แล้วให้เราไปที่บวกนะคะ ตรงแถบสีเขียวๆนี้นะคะ กดจิ้มไปเลยหนึ่งครั้ง แล้วให้เราเลือกรูปมาหนึ่งรูปนะคะ ที่เราจะทำการเบลอภาพพื้นหลังนะจ๊ะ ให้เราเลือกมาหนึ่งรูป อย่างเช่น Numfon จะใช้เป็นรูปนี้นะคะ เพราะว่าภาพข้างหลังมันจะรกนิดนึง อันนี้ก็คือรูป Numfon เองนะคะ คือภาพข้างหลังมันจะลบมันจะรกนิดนึงนะคะ พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะ ก็วิธีการทำก็คือง่ายมากๆนะคะ ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนี้ แล้วไปที่ตรงคำว่า cut out ถ้าเรา cut out แล้วเนาะ เราจะเหลือแต่รูปเราใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ติ๊กถูกเลย กดติ๊กถูกแล้วทีนี้เราจะมาที่อัตราส่วนรูปภาพก่อนเนาะ เราจะมาเลือกอัตราส่วนรูปภาพก่อนนะคะ มาที่ผ้าใบนะคะ เราจะใช้อัตราส่วนรูปภาพอยู่ที่9:16นะคะ เป็นภาพแนวตั้ง เราจะใช้ที่9:16 เพราะว่าอัตราส่วน 9:16 นี้เราสามารถที่จะโพสต์ได้ทุกแพลตฟอร์มที่มันเป็นแนวตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือคลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย สามารถทำภาพหน้าเบลอหลัง หน้าชัดหลังเบลอได้เหมือนกันนะคะ เมื่อเราได้อัตราส่วนแล้วเราก็ติ๊กถูก แล้วทีนี้เราจะมาทำพื้นหลังนะคะ โดยการไปเลือกที่แถบเมนูพื้นหลังนะคะ จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วให้เราเลือกพื้นหลัง ตรงนี้นะคะ ไปเลือกรูปภาพเดิม รูปภาพเดิมของเรา ทีนี้เราอยากจะให้ความเบลออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เราก็จิ้มดูตรงวงกลมนี้ได้เลย นี่จะเป็นระดับความเบลอของรูปภาพด้านหลังนะจ๊ะ ถ้าเราอยากจะให้เบลอมากเบลอน้อย อันนี้ถ้าเบลอมากจะอยู่ที่ระดับ 5 ตรงนี้ ถ้าเบลอลงมาหน่อยก็จะอยู่ประมาณนี้ เพื่อนๆลองไล่ดูได้ในทีละระดับนะคะนี่เลย ประมาณนี้ หรือว่าประมาณนี้ อันนี้คือไม่ได้เบลอเลย คือถ้าเบลอก็จะประมาณนี้ อ่ะ เอาเป็นระดับนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเราได้แล้วเราก็ติ๊กถูกนะคะ ทีนี้รูปภาพมันซ้อนกันอย่างนี้เราจะทำยังไงล่ะ เราก็จิ้มไปที่รูปภาพแล้วก็ขยายให้มันเท่ากันนะคะ ขยายรูปภาพให้ตัวเราเท่ากับรูปอันเดิมเลย ประมาณนี้ก็จะเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่ายังเบลอไม่พอเราก็มาเลือกที่พื้นหลังได้ใหม่นะคะ ก็มาเลือกความเบลอ สมมุติว่าเลือกความเบลอประมาณนี้ ก็ติ๊กถูก แล้วเราก็มาขยายรูปภาพของเรานะคะ มาขยายรูปภาพของเรา เราก็จะได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็กดส่งออกนะคะ ในระหว่างนี้เห็นไหมคะ มันจะมีโฆษณาขึ้นมาคั่นตลอด คือมันเป็นแอปฟรี แต่ว่าโฆษณามันจะเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็กดส่งออก ก็รอถึง 100% นะคะ ถ้าถึง 100% แล้วรูปภาพที่เราตัดต่อในแอป lnshot มันจะอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ กดส่งออก ตอนนี้ถึง 100% แล้วเราจะมาดูกันนะคะ ว่าในแกลเลอรี่ของเราที่เราได้ตัดต่อรูปภาพในแอป lnshot เป็นหน้าชัดหลังเบลอนะคะ จะมีไหมหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ให้เราไปที่แกลเลอรี่ในอัลบั้มของเรานะคะ เห็นไหมคะทุกคนสวยมาก แล้วก็จิ้มเข้าไปดู นี่เลย รูปภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีรูปภาพที่แบบว่าเราถ่ายแล้วเราสวย แต่ว่าฉากหลังมันไม่ค่อยสวยเลย เราก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ ในการที่จะอัปโหลดรูป เวลาเราจะโพสเราจะได้มีความมั่นใจนะคะ บางทีฉากพื้นหลังเราไม่สวยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนพื้นหลังเป็นพื้นหลังอย่างอื่นได้ ถ้าเรามีรูปภาพเราก็สามารถที่จะนำมาซ้อนกันได้ โดยใช้วิธีการนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ